จริงๆมันมีเหตุการณ์หนึ่งก็คือเกือบถึงขั้นไหลตายก็เลยคิดว่าเอ้ยเราทำงานนี้ไม่ได้แล้วเราต้องหาอะไรอย่างอื่นทำเราอย่าเพิ่งดูถูกศักยภาพตัวเราเองเราจะทำได้ทำไม่ได้อยากให้มาลองทำดูก่อนเราจะได้รู้ว่าเราทำได้ทำไม่ได้ เมื่อก่อนก็ทำเป็นผู้ช่วยผู้กำกับโฆษณาครับเป็นเวลาประมาณสิบสองปีครับถ้าย้อนกลับไปตอนทำเป็นผู้ช่วยผู้กำกับก็จริงๆเป็นอาชีพในฝันเลยเป็นอาชีพที่รู้สึกว่าสนุกแต่ว่าเหนื่อยจริงๆจุดเปลี่ยนมีอยู่สองจุดครับจุดแรกก็คือเรื่องคุณพ่อเสียโดยที่ไม่มีประกันอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยประกันมันสำคัญนะก็อีกอย่างหนึ่งรู้สึกว่าเราจะต้องเอาเวลาที่แบบเราไม่ได้ดูแลคุณพ่อเนื่องจากทำงานหนักมาโฟกัสเรื่องแม่แล้วว่าเอ้ยเราจะต้องแบบมีเวลาดูแลแม่นะอันนี้คือจุดเปลี่ยนแรกจุดเปลี่ยนที่สองก็คือเรื่องสุขภาพของของตัวเองเนี่ยแหละฮะก็พอทำงานไปเรื่อยๆจริงๆมันมีเหตุการณ์หนึ่งก็คือเกือบถึงขั้นไหลตายก็เลยคิดว่าเอ้ยเราทำงานนี้ไม่ได้แล้วเราต้องหาอะไรอย่างอื่นทำเจอ เอ เอ ได้ยังไงก็ด้วยความที่เป็นลูกค้าอยู่แล้วเราก่อนที่จะมาเป็นลูกค้าแล้วก็ค่อนข้างจะหาข้อมูลว่าเอ้ยบริษัทไหนที่แบบมันมั่นคงมันแบบมันตอบโจทย์เราเขาก็เลยแนะนำว่าเอ้ยลองเข้ามา process การทำงานเป็นยังไงแล้วก็มีโครงการที่คอยมา support ชื่อว่า FA อะไรอย่างนี้ด้วยอะไรเงี้ยเหมือนเปิดโลกทางการเงินเลยดีกว่าว่าเออแต่ละคนมันมีวิธีการทำงานหลากหลายมันไม่ได้แค่ขายประกันนะไม่ใช่เรื่องขายอย่างเดียวมันมีเรื่องเป็นวางแผนอะไรอย่างนี้ด้วยก็รู้สึกว่าตอนนั้นแบบรู้สึกสนุกกับมันสิ่งที่เหมือนกันสำหรับจ๊อบอะจ๊อบรู้สึกว่าการทำงานผู้ช่วยผู้กำกับมันคืองานวางแผนเหมือนกันคืองานที่เราต้องมองเห็นปัญหาก่อนที่มันจะเกิดพอมาทำงานนี้มันก็เหมือนต้องมองหาปัญหาของลูกค้ามองหารอยรั่วอะไรพวกนี้ความเสี่ยงอะไรใดๆแล้วเราก็คอยไปอุดปัญหาตรงนั้นให้เขาแบบไปถึงแผนการเงินที่เขาต้องการซึ่งงานเก่าอ่ะมันเป็นอาชีพในฝันแต่ว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์ฝันแบบที่มันก้อนใหญ่ของเราอ่ะตอนเด็กเราไม่เคยคิดอยู่แล้วว่าเราจะมาเป็นตัวแทนประกันแต่พอเรามาทำอ่ะมันกลับว่าสิ่งที่ return กลับมาที่เราได้กลับมาจากอาชีพเนี้ยมันไปตอบความฝันเราทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องรายได้หรือว่าจะเป็นเวลาที่ดูแลแม่รวมถึงเรื่องคุณค่าของงานที่มนุษย์คนหนึ่งตัวเล็กๆเราจะไปสร้างคุณค่าให้คนอื่นได้แต่พอตอนนี้มันแบบพอมาทำมันมีคำขอบคุณจากลูกค้าคำขอบคุณจากหลายๆคนมันก็เลยรู้สึกว่าเออมันตอบโจทย์ตอบโจทย์ทุกอย่างของเรา ก็สำหรับคนที่เอาคนที่ฟังคลิปนี้แล้วยังลังเลอยู่แล้วกันว่าเอ้ยเราจะเข้ามาทำดีหรือเราจะยังไงดีอันเนี้ยจะก็ยังมีคำหนึ่งที่แบบที่คิดมาตั้งแต่ วันแรกที่เข้ามาก็คือไม่ลองไม่รู้ฮะ หลักๆคือเราอย่าเราอย่าเพิ่งดูถูกศักยภาพตัวเราเองเราจะทำได้ทำไม่ได้อยากให้มาลองทำดูก่อนเราจะได้รู้ว่าเราทำได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้อย่างมากเราก็แค่กลับไปทำงานเดิมแต่ถ้าทำได้มันมีอะไรอีกหลายอย่างที่มันแบบที่เราจะได้มากกว่าที่เราคิดเลือกอนาคตในแบบของคุณที่ เอ ไอ เอ